สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแหม่ม หมิว แอนรวมตัวความสวยเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานและปัจจุบันมีผลงานให้เราได้ชมกันอยู่เรื่อยๆสมกับเป็นตำนานอดีตนางเอกดังของยุค เก้าสิบ จริงๆครับสำหรับแหม่มคัทลียาแม็กอินทอชวัย สี่สิบเก้า ปีแอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์วัย ห้าสิบ ปีและหมิวลลิตาปัญโยภาสวัย ห้าสิบ ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานโดยมีผลงานสร้างชื่อมากมายตั้งแต่ในยุค เก้าสิบ จนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งล่าสุด หก พฤศจิกายนทั้งสามคนได้มีโอกาสโคจรมาเจอกันทั้งทีงานนี้ก็เลยขอแชร์ภาพร่วมเฟรมประชันความสวยระดับตำนานที่พูดได้คำเดียวว่ากินกันไม่ลงเรียกได้ว่าแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่พวกเธอก็ยังคงดูงามสะพรั่งไม่ส่างลงไปแม้แต่น้อยโดยแอนซีเรียมนั้นได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอส ไอ แอนซีเรียมอวดภาพรวมตัวกับเพื่อนร่วมรุ่นในวงการพร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวตัวเองด้วยว่าเกินร้อยแน่ๆหมายถึงอายุราวสามคนรวมกันมาเจอกันอีกทีก็สนุกเหมือนเดิมแหม่ม หมิว แอน new gen ยุค เก้าสิบ ท่ามกลางคนในวงการและแฟนๆที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของเหล่านางเอกตัวแม่ยุค เก้าสิบ พร้อมกับบอกว่าอยากให้มีละครด้วยกันสักเรื่องอาทิน้องฉัตรช่างแต่งหน้ามือทองของไทยที่เข้าไปคอมเมนต์ว่าอยากเห็นเล่นละครด้วยกันเลยครับด้านหยาดทิพย์ราชปานก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าสวยจังค่ะรวมทั้งแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอายุเกินร้อยความสวยเต็มล้านสาวๆยังต้องชิดซ้ายให้สวยเหมือนเดิมเหมือนพวกเธอหยุดเวลาไว้เรียกว่าการเวลาทำอะไรพวกเธอไม่ได้จริงๆอยากเห็นทั้งสามนางเอกเล่นละครด้วยกันเลยล่ะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ